เรื่องย่อละคร กรงน้ำผึ้ง ตระกูลเตียวเป็นตระกูลทรงอิทธิพลชื่อดังของภูเก็ต ที่ทำธุรกิจเหมืองแร่ แม้ภายหลังธุรกิจจะประสบปัญหา นายเหมืองเตียวหรือเตียวเหลงก็ไม่ยอมแพ้ หันมาทำธุรกิจรังนก โรงแรม รีสอร์ท รวมถึงตึกแถวจนร่ำรวย เตียวเหลงมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่สร้างตัวมาด้วยกัน แต่เพื่อนของเขาและลูกชายอายุสั้น เหลือเพียงหลานชายของเพื่อนที่ยังเป็นทารก เตียวเหลงจึงรับมาอุปการะ และรักเหมือนหลานชายแท้ๆ พร้อมตั้งชื่อให้ว่าชลัมพล เตียวเหลงมีน้องชายชื่อเตียวซก ส่วนเตียวซกมีลูกชายชื่อศักดิ์ณรงค์ เตียวซกกับศักดิ์ณรงค์รู้สึกว่า เตียวเหลงลำเอียง รักชลัมพลมากกว่า ทำให้เตียวซกมีปากเสียงกับเตียวเหลงบ่อยครั้ง เรื่องใหญ่ที่สุดคือการที่ชลัมพลดูแลธุรกิจรังนกที่ตนหมายปอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เตียวเหลงถูกฆาตกรรม และมีคนเห็นอากุย คนงานในบ้านลอบวางระเบิดรถของเตียวเหลง ชัยยศ คนสนิทของเตียวเหลงที่ช่วยเลี้ยงชลัมพลมาตั้งแต่เด็ก คาดว่าเป็นฝีมือของเตียวซกที่หวังครอบครองทุกอย่าง เมื่อรู้ว่าอากุยหลบหนีไปเชียงใหม่ ชลัมพลจึงตามไปล่าตัว อากุยยิงปืนใส่ชลัมพลเพื่อหนีเอาตัวรอด ขณะนั้นมีมัคคุเทศก์สาวคนหนึ่งพานักท่องเที่ยวผ่านมา และเกือบโดนลูกหลง ชลัมพลเข้าไปช่วยเธอไว้ และมีเหตุจำเป็นทำให้เขาต้องจูบเธอเข้า หญิงสาวตกใจจนหมดสติ เมื่อรู้สึกตัว ผู้ช่วยของเธอจึงบอกว่าเห็นคนที่ไล่ยิงกันหายเข้าไปในป่า ชลัมพลกลับมาบอกชัยยศว่าอากุยพลัดตกภูเขาและน่าจะไม่รอด ชัยยศจึงรับปากจะให้คนของตนจับตาดูเตียวซกเพื่อหาหลักฐานเอาผิด คืนนั้นชลัมพลบังเอิญเห็นกระดุมเม็ดหนึ่งหล่นออกมาจากเสื้อเขา ชายหนุ่มจำได้ว่าเป็นกระดุมของมัคคุเทศก์สาว พอนึกถึงวีรกรรมจุนๆและจูบของเธอแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเธอน่ารัก แต่เมื่อยังมีภารกิจสำคัญต้องจัดการ ชายหนุ่มจึงตัดสินใจไม่คิดเรื่องส่วนตัวอีก เมื่อถึงวันเปิดพินัยกรรม ญาติทุกคนมากันครบ แต่ทนายบอกว่ายังขาดสายน้ำผึ้งและน้ำเหนือ ภรรยาลับกับลูกชายวัยห้าขวบของเตียวเหลงที่มีสิทธิ์ฟังพินัยกรรม เตียวซกไม่พอใจ เขาไม่เคยรู้ว่าเตียวเหลียงมีภรรยาและลูกนอกสมรสอยู่นอกบ้าน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากเตียวเหลียงเป็นคนมากรัก ยิ่งภรรยาหลวงมีลูกไม่ได้ เตียวเหลียงจึงมีข้ออ้างในการพาภรรยาคนที่สอง สาม สี่ เข้ามาอยู่ในบ้านเสมอ ทว่าทุกคนไม่ทันมีทายาท ก็มีเหตุให้ต้องตายไป ใครๆต่างก็ว่าเป็นฝีมือคุณนายใหญ่ที่เพิ่งตายด้วยโรคหัวใจ ก่อนที่เตียวเหลียงจะเสียชีวิต ระหว่างที่รอ อยู่ๆทนายก็ได้รับแจ้งว่ารถทัวร์ที่สายน้ำผึ้งเดินทางมาจากเชียงใหม่ประสบอุบัติเหตุที่นครสวรรค์ การเปิดพินัยกรรมจึงต้องหยุดไว้ก่อน ทนายขอตัวกลับไปดูแลเธอ โดยมีชัยยศตามไปด้วย วันต่อมา ชลัมพลได้รับข่าวว่าน้ำเหนืออาการแย่เป็นเจ้าชายนิทรา ส่วนสายน้ำผึ้งยังไม่ได้สติ ชลัมพลจึงเดินทางมาเยี่ยมทั้งสองที่พักอยู่โรงพยาบาลในจังหวัดนครสวรรค์ แต่เมื่อมาถึงกลับได้รู้ว่าสายน้ำผึ้งความจำเสื่อม แถมยังมีคนลอบเข้ามาฆ่าถึงโรงพยาบาล หญิงสาวตกใจกลัวไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ชลัมพลจึงตัดสินใจเข้าไปดูในห้อง แล้วก็ต้องตะลึงเมื่อเห็นว่าสายน้ำผึ้งคือมัคคุเทศก์สาวคนนั้น การที่เขาเคยช่วยเธอจากลูกปืนคราวก่อน ทำให้ส่วนลึกของสายน้ำผึ้งไม่กลัวเขาเหมือนคนอื่นๆ ชัยยศจึงตัดสินใจว่าควรให้ชลัมพลอยู่ดูแลเธอในช่วงนี้ อาการของสายน้ำผึ้งเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ชลัมพลตัดสินใจพาสายน้ำผึ้งไปเยี่ยมลูกชายที่ยังเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในห้องพัก เขาคิดว่าสายใยแม่ลูกผูกพันอาจทำให้ความจำของเธอกลับคืนมาบ้าง แต่ยังไม่ทันแนะนำว่าน้ำเหนือเป็นลูกชาย สายน้ำผึ้งก็ปวดหัวอย่างรุนแรง เธอร้องไห้จนสลบ เมื่อตื่นมาอีกครั้ง ก็ยังจำไม่ได้ว่าเพิ่งไปเยี่ยมน้ำเหนือมาหมาดๆ หมอจึงสรุปว่าอาจต้องรอให้เธอได้ปรับตัวสักระยะ และไม่ควรกระตุ้นให้นึกถึงอะไรในช่วงนี้ บาดแผลภายนอกของสายน้ำผึ้งไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ชลัมพลจึงตัดสินใจพาเธอกลับบ้านที่เชียงใหม่ เพราะคิดว่าเธอยังไม่ควรเผชิญหน้ากับคนในตระกูล โดยเฉพาะเตียวซก รายนั้นตั้งแง่เกลียดเธอตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า เขาพยายามหากิจกรรมที่เธอชอบทำมาให้ทำอย่างใจเย็นตามคำแนะนำของหมอ เพื่อจะช่วยเธอฟื้นความทรงจำช้าๆ และคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด สำหรับชลัมพลแล้ว สายน้ำผึ้งเป็นเหมือนเจ้านายอีกคนของเขา แต่สำหรับสายน้ำผึ้งนั้น ชลัมพลเป็นเหมือนโลกทั้งใบของเธอ ชายหนุ่มไม่ได้บอกเรื่องที่เธอเป็นภรรยาลับๆของเตียวเหลง เพราะเกรงว่าเธอจะรับไม่ได้ที่ต้องรู้ว่าตอนนี้สามีก็ตาย ส่วนลูกชายก็ยังเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ ทำให้สายน้ำผึ้งคิดไปเองว่า ครอบครัวของเธอที่ชลัมพลพูดถึงบ่อยๆว่าอยู่ภูเก็ตนั้น คือครอบครัวที่หมายถึงพ่อแม่ และเขาเป็นคนที่พ่อแม่เธอส่งมาดูแล สายน้ำผึ้งเริ่มตกหลุมรักเขา ในขณะที่ชายหนุ่มอ่านท่าทีได้ และจำเป็นต้องหักห้ามใจ เพราะเธอคือภรรยาของผู้มีพระคุณ เขาคิดว่าการอยู่ด้วยกันกับเธอสองต่อสองนั้น เริ่มจะหนักหนาเกินไป ทำให้เขาติดต่อหาชัยยศ และขอให้จ้างแม่บ้านสักคนมาอยู่เป็นเพื่อน ชัยยศรับปาก ก่อนจะได้ยินเสียงคนแอบฟังที่ประตู เลยตัดบทสนทนา พอเปิดไปก็เห็นว่าเป็นนารี เด็กรับใช้ในบ้านที่ไม่มีพิษมีภัยอะไร เนื่องจากเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ แต่เขาก็ยังไม่ชอบใจที่นารีมาทำลับๆล่อๆ นารีจึงอธิบายว่าเตียวซกให้เธอมาตามไปพบ เตียวซกถามถึงเรื่องกำหนดกลับของสายน้ำผึ้ง เพราะอยากจะเปิดพินัยกรรมเสียที แต่เมื่อชัยยศอธิบายว่าเธอยังอยู่ในช่วงพักรักษาตัว เตียวซกจึงโมโห ต่อว่าสายน้ำผึ้งวางอำนาจ เพราะมีลูกชายสืบสกุลให้เตียวเหลง ไม่เกรงใจคนอื่นๆ เขาเริ่มไม่พอใจสายน้ำผึ้งมากขึ้น ด้านชลัมพลเมื่ออยู่ในบ้านกับสายน้ำผึ้งหลายวันเข้า เขาก็เริ่มเอะใจว่าทำไมแถวๆนี้ไม่มีเพื่อนบ้านเลย เช้าวันหนึ่ง เขาทำทีชวนสายน้ำผึ้งไปขับรถเที่ยวรอบๆเพื่อสำรวจดูว่ามีบ้านหลังอื่นอยู่บ้างหรือเปล่า แต่กว่าจะมาเจอหมู่บ้านจริงๆ ก็กินระยะทางไปไกล ชายหนุ่มยิ่งแปลกใจว่าทำไมเตียวเหลงถึงปล่อยให้ลูกเมียพักอยู่ในที่เปลี่ยวห่างไกลผู้คนเช่นนี้ แต่ก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในละคร กรงน้ำผึ้ง ออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง เจ็ด หมายเลข สามสิบห้า เริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ